และก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผม รวมถึงหนุ่มหล่อสาวสวยที่กำลังชมคลิปอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมแล้วก็ ยังอยู่กับผมเนี่ยนายหนึ่งทีวีนะครับคนเดิมเนี่ยเพิ่มเติมคือต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆเนี่ยที่ผมหายไปหลายเดือนเลยเนี่ย น่าจะเดือนกว่าๆนะครับ ที่ผมหายไปผมไม่ได้ทิ้งช่องนะก็คือผมไม่มีเวลา นะครับเพราะว่าผมทำงานนะครับ ผมทำงานแล้วบางทีผมวันไหนเหนื่อยๆคือมันเหนื่อยทุกวันแหละ แล้วคราวนี้ผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็มาทำตามคำขอนะครับของท่านผู้ชมนะครับบางส่วนนะครับผม ที่ถามมาว่าพี่ครับพี่มีไฟล์PPSSPP Gold หรือเปล่านะครับ ก็คือผมต้องบอกอย่างนี้ครับผมมีไฟล์ที่บีบอัดไว้แล้วแต่ว่าเวอร์ชันน่ะมันไม่ตรงกันนะครับผมเลยไม่กล้าที่จะทิ้งไฟล์ไปให้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวโหลดมาแล้วเวอร์ชันไม่ตรงกับ Play Store มันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับหรือว่า ใช้ได้แต่ว่ามันไม่มีอะไรที่ ยังไงอ่ะไม่มีอะไรที่อัพเวอร์ชันขึ้นนะครับผม แล้วก็ สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่เข้าไปหาในเว็บในGoogle อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าเวลาที่เราโหลดมาเนี่ย มันจะมีไอ้พวกมันแวร์หรือว่าไวรัสเนี่ย ติดมาด้วยนะครับผม <coughs> อ้อแล้วผมเกือบลืมนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับ ตั้งแต่คลิปนี้นะครับจน ตั้งแต่คลิปนี้เลยนะครับผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนแปลงการ รีวิวนิดหน่อยนะครับก็คือผมจะ ไม่ได้รีวิวเกมแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่มีเวลาแต่ว่า ผมจะ หาเกมนะครับแล้วก็เป็นการ ยังไงอะลิงก์เกม แล้วก็จะมาสอนวิธีติดตั้งแล้วก็ ยังไงอะลงไฟล์ลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากเล่นเกมที่มีอยู่ใน Play Store แต่ว่าเสียเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่อยากจะเล่นก็ เดี๋ยวทิ้งความคิดเห็นไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะหาลิงก์ตัวฟรีไว้ให้นะครับรับรองว่าปลอดภัยจากไวรัส 100% แน่นอนครับ นะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับว่า โอ้โหเหี้ยแม่ง <laughs> PPSSPP Gold 200 บาทไทยเลยเหรอ นี่ครับก็วันนี้จะมา สอนดาวน์โหลดเนี่ยอย่าเรียกว่าสอนดีกว่ามาบอกนะครับมาบอกวิธีดาวน์โหลดเนี่ยครับ สอนมันดูเหมือนเราเก่งกาจเกินไปนะครับโอเคนะครับแอปนะครับที่เราจะต้องมีเลยนะครับนั่นก็คือ APPVN นะครับสำหรับ แอปนี้ผมว่าเป็นแอปที่ดีเลยนะ เพราะว่าเขาอัปเดตอยู่ประจำนะครับ อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับผมไม่เหมือนแอปก่อนๆที่ผมใช้มาอย่างเช่น Free Store หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือมันทำมาแค่เวอร์ชั่นเดียวแล้วมันก็ ไม่อัปเดตอีกเลยนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันดีตรงที่มันอัปเดตมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดAPPVN ผมก็จะทิ้งไว้ให้เช่นเคยนะครับ โอเค พูดมากปากเหม็นแล้วนะครับผม เรามาเริ่มเลยนี่ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาหา ตัวเกมหรือว่าแอปที่เราต้องการ อยากจะดาวน์โหลดแล้วนะครับผม ให้เรามาเช็คนะครับ ไปที่เพิ่มเติมนะครับ มาเช็คเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันข้างบนนะครับ ว่ามันเป็นเวอร์ชันเท่าไหร่เนี่ยครับ โอเค เมื่อเรา เช็คเวอร์ชันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ จากนั้นก็ให้เลื่อนลงมานะครับ ไม่ต้องไปกดซื้อนะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเลยนะครับ ให้กดไปคำว่าแชร์นะครับ ไปคำว่าแชร์ จากนั้นนะครับเขาก็จะถามเราว่าจะแชร์ผ่านจากอะไรนะครับ ก็ แชร์ผ่านมาที่APPVN ของเรานะครับ กดไปเลย1ทีนะครับ จากนั้นก็รอเขา ระบุ ชื่อแล้วก็ไฟล์สักครู่หนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับมาเช็คเวอร์ชันใน PV อะไรนะ APPVN นะครับ ว่ามันตรงกับ Play Store หรือเปล่านะครับ วิธีการเช็คก็ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้นะฮะ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ มาเช็คโอเคตรงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ถ้าเราเช็คแล้วว่ามันตรงกับ Play Store นะครับ จากนั้นเราก็มากดดาวน์โหลดนะครับไอตัวสีเขียวตัวนี้นะครับผม กดโหลดไปเลยนะครับ1ทีกดไปเลย นะครับ แล้วก็มากด ยืนยันทางด้านขวามือของเรานะครับ กดไป1ทีนะครับ ให้สิทธิ์ ดาวน์โหลด อนุญาต พอดีว่า ผมเพิ่งอัปเดตใหม่นะครับ ก็สำหรับใครที่เพิ่งอัปเดตเหมือนผมก็ใช้ Gmail อีเมลให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันใช้สิทธิ์ในการ root หรือเปล่า มันน่าจะใช้สิทธิ์ในการ root นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้นมาเตือนผมนะครับ ก็โอเคก็รอมันโหลดจนเสร็จนะครับ โอ้โหเพิ่งได้ 3% 4% โอ้โห โอเคครับผม เดี๋ยว ผมจะขอตัดคลิปนะครับ ไปจนกว่ามันจะโหลดเสร็จนะครับผม โอเคนะ เอาละฮะ ตอนนี้ก็ ทำการโหลดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าตาข้างในกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเปิดเข้าไปดูเลยนะครับ อ๋อ ก็ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เวอร์ชันนะครับเวอร์ชัน ก็ตรงกับ Play Store นะครับแล้วก็ มีอะไรบ้างเนี่ยผมก็ไม่ได้จับมานานแล้วแหละสำหรับตัวนี้นะครับเกมไม่มีแล้วนะครับเกมผมไม่ได้ ลงไว้นะครับของ PPSSPP มาดูการตั้งค่ากันหน่อยนะครับ การตั้งค่าผมว่ามันก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวที่ผมใช้อยู่ในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นตัวธรรมดานะครับไม่ใช่ตัวโกนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ นะ <laughs> ผมว่าใช้ตัวธรรมดากับตัวโกผมว่า มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่หรือว่ามีข้อแตกต่างก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นเสียงนะครับ การควบคุม เครือข่ายนี่ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ ระบบเนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็พอดีว่าผมไม่ได้โหลดเกมของ PPSSPP ไว้นะครับก็เลยไม่ได้เข้าไปเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็เอาเป็นว่า มันใช้ได้จริงๆนะครับเหมือนกับเรา ซื้อมาจาก Play Store เลยนะครับเพียงแค่ตัวนี้มันเป็นตัวที่เราได้มาฟรีๆนะครับ หรือใครอยากจะสนับสนุนนี่ครับผู้ แอดมินนะครับที่ทำแอปนี้นะครับก็ไปสนับสนุนเขาได้โดยตรงที่ Play Store นะครับราคา เป็นเงินไทยก็ประมาณ200 บาทนี่ครับผม นะฮะก็สำหรับผมเนี่ย ผมไม่ค่อยมีตังค์เนี่ย <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไปสนับสนุนเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นเกมที่มันจริงๆนะครับ ผมก็เต็มที่นะ นี่ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีอยู่เท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปหน้านะครับหรือว่าใครต้องการอยากเล่นอะไร อยากเล่นเกมอะไรหรือว่าอยากจะได้แอปอะไรก็ทิ้งความคิดเห็นไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับเพราะว่าต่อไปนี้ผมคงจะไม่ได้รีวิวเกมนะครับก็ต้องขออภัยกันไปด้วยเนาะ นะครับสำหรับวันนี้นายหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมสำหรับวันนี้กับผมนายหนึ่งทีวีก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ